ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันครับ
สวัสดีจ้า เอา อันนี้นะเอาไว้ให้กูพูด สวัสดีจ้า โอ้
เอ็
ย
มช่วยกูด้วยเอ็ม
ชาติก่อนเราเพียงนะคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคน
ปรบมือกับยายจุ่ยโคราชครับ
ไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเธอคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อหัมสิโก
อโหสิกรรมเถอะไป
เถิดนาถ้าพี่พลังไป
เออ
บุญมีได้เมียนมใหญ่ อย่าได้อาวรณ์
ใหญ่ไหม
พี่บวชเป็นแพะ
พระ
อาจจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
อาชาชาชาอาชาชาชา
ถ้าหากน้องเยา ใส่เหล้าแล้วพี่จะเอาไว้ทอน
ไม่มีทอนเลย
อาชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ไม่รักสอนพี่อ่อนใจโอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ แม่มีพันแก้วมาด้วยขอสาวบางโพมาด้วยเดี๋ยวลองให้ฟัง
รอบนี้สาว
เดี๋ยวรับผิดชอบแก้วนี้ก่อน
โอ้เราผิดชอบแก้วนี่ก่อน
โอ้ยได้ทั้งน้ำได้ทั้งตอนเลยกูโอ้ยทำไมดีแท้เว้ย เอาวัยรุ่นอยู่ไหนวัยรุ่นส่งเสียงหน่อย
ทำไมต่างหูงามแท้
วัยรุ่นที่ไม่ได้เอาผัวมาขอเสียง เอายังไม่มีผัวกันเนี่ย คนไหนรู้ตัวว่าสวยขอเสียงหน่อยจ้า โอ้โหสวยทุกคนเลยเว้ยเฮ้ย คนไหนมากับเพื่อนไม่ได้มากับผัว เอาก็อีกคนเก่าดอกเด้นอน
เขายังไม่ขอเลยนะเมื่อกี้นี่นะ
อะไรวะสับสน โอ้ยคิดทุกอย่างเลยทีนี้ คนไหนที่มาคนเดียวแต่ว่าจะกลับเป็นคู่
กลับเป็นขี้ได้ไหม
กลับเป็นคู่ อย่าไปเข้าโรงแรมเก่าเด้อ
ทำไมจ๊ะ
ไปเข้าโรงแรมใหม่
ทำไมล่ะ
ไปเข้าโรงแรมเก่าเดี๋ยวอีพนักงานโรงแรมมันจำได้
เอ๊ะ
ฉันเคยแล้ว
ทำไมเขาว่าไง
ฉันเคยไปเข้าโรงแรมเก่า
เขาว่ายังไง
พาสาวๆเข้าโรงแรม
เอ้า
พนักงานมันปากดีเว้ย
พาสาวๆอะไรเดี๋ยวอะโหล
พ
พาสาวๆอะไรจ๊ะ
นักงานมันจำได้เด็กโรงแรมมันจำหน้าได้มันบอกว่าพี่นี่ไม่ธรรมดา
อ่ะเขาว่าไง
วันก่อนนะก็พาคนหนึ่งมา เมื่อวานนี้ก็พาคนหนึ่งมา วันนี้ยังพาอีกคนหนึ่งมาด้วย ไอเราก็ยิ้มภูมิใจนึกว่ามันทักเรา
อ๋อใช่ครับผม
มันทักผู้หญิงที่เราพาไป
นี่
แม้เกือบลงไม่ได้ เดี๋ยว
ยายจุยยายจุย
รับผิดชอบแก้วนี้ก่อน
พี่สาวขอถ่ายรูปหน้าตรงหน่อยครับ
ทำไมถ่ายไปทำไม
เดี๋ยววันเผาหารูปยากครับผม
ว้าย ยังไม่ตาย อันนี้ เราอะไรวะเนี่ย หงนี่
หง
ว้ายปกติกินลี
ฮะ
ปกติกินลีดอกดิ
นาอย่างงี้นะกินลี
ว้ายเห็นยังไงกูกินเหล้าแพงดอกดิ
โอ้กินเหล้าเพลงซะด้วย
หงว่าเรา
เป็นไงครับ
ทำแม่มเถอะเนาะ
เอาช่างมันเถอะ
เอาคออ่อนกินเหล้าแดง
เออ
คอแข็งกินเหล้าขาว
ครับ
คอยาวกินไวน์คอสบายกินโคก คอสกปรกแดกได้ทุกยี่ห้อ
ว้าว อ้าวใช่โยตายหาเร็วๆสัก
ใครขอสาวบางโพมา
ไหนสาวบางโพ
นี่ อ้าวจัดให้เขาเลยแล้วไปไรเนาะ
เอาเลยไหม
ที่ได้ไม่ล่ำไร
ครับ
จ้า
อ้าวรับรางวัล
รับรางวัลก่อน
ครับผม
สาวแหลดาแก้วนี้มาแต่ไหนนี่ ใครลินมาให้
นี่สาวสวยด้านหน้า
เอาไปคืน สาวบางโพ
เอาจัดครับสาวบางโป
เอาโยกย้ายใจสะโพก
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ คิ้วโก้หน้าคมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ มีเสน่ห์เก๊เกินมองคำทำใครดูได้สวยไปทุกสิ่งเอ้ยใช่ไหมวะ
ใช่จ้ะ
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ
อะไรติดนาอะไรติดนา
ทั้งสะโพกอกเจ้าเอ๋
อะไรติดนาเช็ดเบิ้งเช็ดเบิ้ง
ย เลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆ
เฮ้ยทำไมมันร้อนจังเลย
รอด
เฮ้ย ยูโก้หน้าคมคมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมองคำทำใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง
โอ้ยขอบคุณครับแหมน่ารักมาก
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวหนองตะลุมปุก
ขอบคุณครับ น่ารักน่ารัก แม่นางมาไหม อ๋อ
เอาทั้งสะโพกอกเจ้าเอ
โอ้น่ารัก๋มาก
ย ไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆเฮ้ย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  เมื่อวานเราเข้าไปในป่าเอ้าเมื่อวานเราเข้าไปในป่าเราก็ไปเจอม้าแล้วก็ไปเจอแพะ
เอ้า
ม้าแล้วมาร้องฮีฮี
เอ้า
แพะแล้วมาร้องแบะแบะทั้งม้าทั้งแพะแล้วมาร้องฮีแบะฮีแบะฮีแบะ เมื่อวานเราเข้าไปในป่าเมื่อวานเข้าไปในป่าแล้วเข้าไปเจอม้าแล้วก็ไปเจอเม่น
โย
ม้ามันร้องฮีฮี
เม่น
เม่นแล้วมาร้องเม่นเม่นทั้งม้าทั้งเม่นแล้วมาร้องฮีเม่นฮีเม่นฮีเม่น เฮ้ย
มันจะไปลองพร้อมกันทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเป็นไรกัน
ยูโก้หน้าคมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ
เป็นไง
ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินบอกคำทำใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบอาเทียบสาวบางโพเฮ้ย ทั้งสะโพกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆสาวหนองตะลุมปุกน่ารักจริงๆอ้าวสาวเสื้อแดงก็สวยจริงๆ สาวเสื้อลายนี่ใหญ่จริงๆ เย้
ขอบคุณตลกยายจุ๋ยครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเอ้า
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า